สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนมาพาเพื่อนๆมาดูพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ สวยมากๆเลยทุกคนนี่ อันนี้เดี๋ยวแนนจะทำเป็นต้นพันธุ์นะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาพริกเมล็ดสดไปเพาะนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องนะ ตอนนี้น้องเริ่มแก่จัดแล้วนะคะ ตัวนี้แนนจะเก็บไปเพาะสดให้กับทุกคนดูนะ เลือกเอาต้นที่เนี่ยค่ะ อันที่มันแก่จัดมากๆนะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวแนนจะแกะแล้วก็เพาะในพีทมอสให้กับทุกคนดูนะคะ สวยมากร้อยเขาแก่จัดแบบนี้นะคะ สีแดงเผ็ดมากๆเลย ต้นสายพันธุ์ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่ สามารถ ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะเดี๋ยวแนนทำให้ดูเนาะแล้วก็จะแกะให้ดูกันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะพริกสายพันธุ์นี้เผ็ดมากขนาดไหนนะคะ อันนี้บอกเลยว่าปลูกประดับได้ด้วยนะคะแล้วก็สวยมากๆนะคะ ปลูกประดับได้ด้วย เดี๋ยวแนนโออันนี้อันไหนที่แบบเริ่มจะเสียเลย อันนี้น่าจะแห้งแล้ว อันไหนเริ่มเสียแล้วแนนก็จะเก็บออกเลย แห้งนะคะ แดงจัดมากๆสำหรับใครนะคะถ้าอยากเข้ามาดูสวนผักของแนนนะคะ มาได้ก็คือเสาร์อาทิตย์นะคะ แนนเปิดสวนวันเสาร์และวันอาทิตย์มีผักหลากหลายให้กับทุกคนดูนะ ที่เห็นข้างหน้านี้สวยๆก็จะเป็นกลุ่มของปูเล่โบราณนะคะ แนนปลูกผักส่วนใหญ่แล้วจะปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ ทุกคน ชุบ นี่ปลูกลงในตะกร้าเข่งเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะสามารถมาดูได้นะคะ มีทั้งกลุ่มของต้นเคลนะคะ เคลก็จะมีจำหน่าย ออนไลน์นะคะ ให้กับ หลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้ผักเคลนะคะ ปลูกลงนะทั้งในกระถาง10 นิ้วนะคะ จะส่งได้ค่ะ แล้วก็ในตะกร้าเข่งสำหรับใครที่อยากมายกที่สวนนะคะดังนั้นใครที่สนใจผักของแนนสามารถสั่งได้แล้วก็เข้ามาดูผักสวยๆของแนนนะคะ เยอะแยะเลยทุกคนเนี่ยค่ะ มี2โรงเรือนนะคะ แนนปลูกผักสวนครัวของแนนก็จะมี ทั้งผักสวนครัวผักเคลนะคะ แล้วก็ต้นกล้าตัวนี้ อันนี้มะเขือเทศสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ของต่างประเทศเนาะในกำลังเพาะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงปลูกนะคะ ลงในกระถางสำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้เลยนะ คือผักน้องกำลังสวยแต่คือเจอพายุนะคะ ฝนนะคะฝนตกทุกวันเลยสำหรับวันสัปดาห์นี้นะคะ ก็เลยผักก็จะฉ่ำๆหน่อยนะคะทุกคนผักเจอฝนนะคะ นี่ก็เริ่มเหมือนจากน้องอยากได้ปุ๋ยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สอบถามแนนนะคะ ว่าที่สวนของแนนนะคะ แนนใช้ปุ๋ยตัวไหนนะคะ แล้วก็ทำไมผักของแนนถึงสวยนะคะ แนนบอกเลยว่าการปลูกผักขึ้นอยู่กับการปรุงดินนะคะ ถ้าเราปรุงดินดีปลูกอะไรผักของเราก็จะงามค่ะ ที่เห็นอยู่ตัวนี้นะคะ ดินที่แนนใช้แนนจะใช้ดินผสมนะคะ แล้วก็หมักด้วยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สค่ะ ที่สวนจะใช้ขี้ไก่กับขี้วัวเป็นหลักนะคะ แล้วก็ หมักด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ มี2ตัวที่แนนใช้ในสวนก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์ EM นะคะ ในการหมักดินนะคะ ทุกคนบำรุงพืชนะคะ ใครที่อยากได้ผักสามารถทักที่ข้อความเพจนะคะ แนนเปิดสวนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกมาวันเสาร์และวันอาทิตย์นัดล่วงหน้านะคะ แนนเข้าสู่ให้เปิดให้เข้าสวนได้ แต่ต้องนัดล่วงหน้าเท่านั้นเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะ อยากได้ผักสวยๆทักมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ